สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง Aofbha Channel ในช่วง AA
AA Reaction
Reaction ซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ได้ไปไหนนะฮะ ชุดก็ยังชุดเดิมมันอยู่เลย
ก็ไปมาแล้วไงเมื่อกี้ไปเปลี่ยนเพลง
<laughs> จะไปลุยเพลงต่อกันเลยฮะ
<laughs> อืม
เมื่อกี้เราไปนิทัศน์แล้ว
ตอนนี้เรามา
แกรมมี่ ลุ้นสุดละอันนี้ลุ้นสุดละ
ค่ายใหญ่
แต
ค่ายใหญ่อะไม่อะค่ายใหญ่อะไม่อะ
นั่น <laughs> มันค่าใหญ่
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อคนละค่ะคนละคอนะ
กูเล็กกูยอมแฮ่ พูดถึงอะไรกันเนี่ย
ตายแล้วค่ายแหม คิดดีไม่ได้เลยเนี่ยชอบเอาอะไรมาใส่หัวก็ไม่รู้เนี่ย
โอเค วันนี้เราจะมา พูดถึงศิลปินคนหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว เพราะว่าเขาออกเพลงมาแค่2อัลบั้ม
อ๋อจริงเหรอไม่รู้
คือคุณ Micky
จำหน้าเขาไม่ได้อ่ะ
ผมก่อนจะยุคแบบผมยาวๆใส่แว่น
ถ้าฟังเพราะว่าจริงๆคนที่
ใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆหลวมๆ
ฟังจริงเหรอ เพลงอ่ะฟังแต่ว่าบางทียังไม่รู้ชื่อเพลงเลยแต่ร้องได้
เดี๋ยวร้องเกริ่ นท่อนฮุกให้ฟัง
อืม
ฉันเองก็เสียใจ เสียใจไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เมื่อแล้วครึ่งหนึ่งเห็นป่ะจำได้แต่ว่าจำคนร้องกับจำ
วันนี้จะให้ฟังเพลงครึ่งใจของคุณ Micky จะบอกว่าเพลงนี้มัน
ชื่อเพลงก็
ใช้คำว่า MV มิวสิกวิดีโอเนี่ยตรึงอยู่ในหัวมาก
ประสบการณ์จริงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่แค่รู้สึกว่า
ใช่ไหมคนเราถ้ามันตรึงอะไรอยู่ในหัวเหมือนเอ้ยมันโดนเราหรือเปล่ามันเป็นประสบการณ์ตรงกับเราหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
แค่จะบอกว่า MV มันฟังมันดูแล้วมันเศร้าอ่ะมันแบบ
อ๋อจำไม่ได้แล้วเนี่ยจำ MV ไม่ได้เก่ามากนะเพลงเนี้ยเก่ามาก
มัน เนื้อหามันจะประมาณว่าเฮ้ยเรา เสียคนรักไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืมทั้งที่ยังอยู่กับเราแต่ว่าเราเสียเขาไปแล้วครึ่งหนึ่งอุ้ยอุ้ยตาย
ใช่ตามเพลงเลย ใช่ แต่ว่าเนื้อหาของเนื้อเพลงหรือ MV เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้ได้
นะกับเพลงเดี๋ยวเห็นพระเอกมิวสิกแล้วจะแบบ ใครคุ้นๆจังไม่บอก เริ่มเลยดีกว่าครับ เพลงครึ่งใจ Micky ไปเลย
A few moments later.
ชื่ออัลบั้มผู้ชายกับสายน้ำแต่ดูตากูตอนนี้
อุ้ย อุ้ยเพื่อนร้องไห้เพื่อนร้องไห้อ่ะ
ไม่ได้ร้องคอเบ้าเฉยๆ
อุ้ย อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันอะต้องมีอะไรปิดบังพวกเราอีเนี่ยมันต้องมีอะไร
ไม่ใช่เป็น ถ้ามันเป็นเพลงไทยอ่ะแล้วอะไรที่มันเข้าถึงใจจริงมันจะอินง่ายกูจะรู้สึกว่าแบบเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งอะว่าเวลาผมดูอะไรผมจะอินเข้าไปข้างใน
แต่จริต
ใช่
<laughs>
อินเฉย
มีมันต้องมีมันต้องมีเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้มันต้องมีเอมั่นใจจริงเชื่อหวยเอเหอะเนี่ยเอมั่นใจ
เมื่อกี้มาท่อนนี้เพียขี่กลับมาน้ำตากูเริ่มคลอแล้วกูเริ่มแบบ
โอ้แต่กำหมัดแน่นเลยจริง
อย่างที่บอกว่าเคยดูแล้วไงรู้ว่า MV เป็นยังไงแต่ทุกครั้งที่ดูก็ยังรู้สึก
ลืมไปแล้วอะ
ฝังเข้าไปกับมันรู้สึกแบบ มันจริงๆอย่างที่บอกว่า music สมัยก่อนมัน
เสน่ห์ของ MV ไทยสมัยก่อนจริงๆ
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงนะว่าบางทีทำเป็นซีรีส์ต่อๆกันเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดว่าเพลงนี้ต่อจากเพลงนี้ต่อเพลงแล้วก็คน่เดิมๆมาเล่นนะเนาะมันแบบอันนั้นน่ะยิ่งน่าติดตามมากเลยอะแต่อันนี้คือแบบ
อืมใช ใช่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  อืม
ด้วยเพลงด้วยอะแล้วมาเจอ MV มันเหมือนตีโจทย์เพลงเข้าไปอีกอะขยี้อะอืม
อืม มันเป็นเพลงเก่าเพลงหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าชอบมาก นะ
อืม
ทุกวันนี้ยังเปิดฟังอยู่เลย
โหแต่พี่ปิ๊บแต่มึงแบบคือเสียเขาไปแล้วครึ่งนึงจริงนะมันก็คือแบบกำหมัดนั่นเลยคือแบบว่า
ใช่ไหม
โอ้ยคือเราอะเหมือนเราอะรู้ตัวอยู่แล้วแต่เราก็พยายามแบบ
<laughs> อืม
เข้าข้างตัวเองอะเออเหมือนหลอกเออ
ประคอง อ่า ยังเชื่อใจในคนรัก
ยังแบบไม่หรอกในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เออเรายังซื่อสัตย์เลยเขาคงซื่อสัตย์แหละอันนี้เป็นสิ่งที่เอตีความจากเพลงนี้ด้วยตัวเอเองอะนะความรู้สึกของเอเองอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
อืม อือหือ
มึงเห็นไหมมันทำให้เรารู้ว่า จะบอกว่าไงอะความรักอะ มันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวอะมึง
ใช่ ฮะบางทีคำว่าคนใกล้ตัว
เอ
อ่า
อคนนึงเดินต่ออีกคนนึงหยุดอ่ะมันไปไม่ได้นะเว้ยเออเนี่ยมันอย่างนี้จริง
อุตส่าห์ขับรถมาตกลงจะแต่งงานกันโอ้โหดีใจเลย
เออ มึงหรือเราจะเปิด
หันหัวเทินกลับถ้าไม่ทัน
<laughs> หรือเราจะเปิดแบบว่าให้เพื่อนๆโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องความรัก
<laughs> เป็นพี่ออฟพี่เอไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอต
พี่ออฟ เอาแม้พี่ออฟพี่เอคือไม่รู้ไม่ต้องเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ได้โทรมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเออ
แป๊บนึงนะ ถ้าปรึกษาความรักได้นะกูมีเมียแล้วตอนเนี้ย
บางทีเราเป็นที่ปรึกษาแต่เรา
<laughs> เรารู้เรื่องเขาแต่เราไม่สามารถ
ใช่เราไม่รู้เรื่องตัวเอง
อ่าใช่ครับ
เรื่องของคนอื่นเนี่ยเราจะมองรอบด้านแต่เรื่องของเราเองอะ
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งตีเข้าเศร้าซะงั้น
<laughs> เรื่องของเราเองจริงเราแก้ไม่ได้นะเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องจริงคืออันเนี้ยมันแบบ
อืม
เป็นคำพูดที่จริงๆอย่างหนึ่งที่ว่าที่เรื่องมึงเองมึงเอาตัวไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่จะเจอคำนี้ประจำจริง
ซึ่งมันก็จริงยอมรับใครด่ามายอมรับเลย
เวลาใครอกหักนี่ขยันโทรมาปรึกษากูจังเลยอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันมีเอ้ยแกอย่างงี้เอ้ยแกลองทำอย่างนี้ดิ
แต่ พอเราเป็นของตัวเองอะรู้ทุกอย่างนะใช้คำว่ารู้ทุกอย่างที่สอนคนอื่นนะ
ทำไม่ได้
แต่ตัวเองทำไม่ได้มันจะเข้าใจเลยว่าอ๋อไอ้ที่กูพูดไปมันไม่ทำได้ทำไม่ได้ก็เพราะ
ใช่
เป็นอย่างนี้นี่เองใช่ว่ามันยากไงบางทีมันยากเกินไป
ใจ ใจกับสมองมันไม่แยกกันพอเป็นเรื่องของความรักปุ๊บเราจะกลายเป็นคนที่
อืม
ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเสมอ
ถูกฮะมันจะอยู่เหนือทุกอย่างจริงๆ
ไม่ผิดไม่ถูก
เอาละ ก็จบกันไปกับเพลงครึ่งใจครึ่งใจ half เลยครึ่งเดียวจริงๆนะเสียเธอไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ก็ต้องมาเสียอีกครึ่งหนึ่งเลย
เสียให้สุดไปเลย
ใช่ไหนๆก็เสียแล้ว
เราเดินต่ออืม
จะเสียมันให้สุดๆไปเลยครับกับมิวสิกวิดีโอเพลงครึ่งใจของคุณ
ใช่ไม่
Micky นะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังจำได้นะหลายๆคนไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่าคุณ Micky
เดี๋ยวดูก็ต้องอ๋อเพลงคือยังไงเพลงติดหูแน่นอนอืม
ใช่ครับเป็นเพลงหนึ่งที่สมัยก่อนนี่โอ้โหดังนะเพลงนี้
ดังดัง
มิกกี้สมัยใหม่ๆดังมากเลยนะ
ดัง
เนาะ แล้วก็อย่างว่าตามกาลเวลา นะแต่ว่าเพลงของเราที่ว่าเพลงของสมัยก่อนเนี่ยมัน
ใช่ใช่
เมื่อมันดังแล้วมันอยู่ตลอดไปนะคำว่าเพลง
มันคือตำนานจริงๆมันเป็นเพลงที่แบบว่าฟังทุกครั้งก็เข้าถึงใจเราได้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ปะ ถูก ถูกถูก ว่าเพลงยุคปัจจุบันอันนี้ไม่ได้ดูถูกนักร้องสมัยใหม่หรือว่าอะไรนะทุกคนทำงานด้วยดนตรีมีความตั้งใจ
ใช่ใช่
แต่ว่าความจำกับความทรงจำในเพลงอ่ะมันต่างกันนะ
มันต่างกัน
อันนี้มองว่าทุกวันนี้เพลงมันออกมาเยอะมากใช่ปะออกมาเพลงเดียวก็ได้ดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จำได้บางทีก็ลืมๆกันไป
ใช่ โอ้ยเมื่อก่อนต้องรออัลบั้มออกเทปนะ
อัลบั้ม10เพลงฮะ เทปนี่กอหน้า A หน้า B <laughs> ข้างละ5เพลง
ใช่ เมื่อไหร่ที่ยานนะเพื่อนๆเอาเข้าตู้เย็น
ถ้าไม่ตาย
ถ้าไม่ตายแล้วมันดันได้ผลจริงๆนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ได้ผลเสมอ วิธี <laughs> กอใช้คำว่ากอเนี่ย
ไอ้เอถึงยังวะถึงยังวะเออกอปากกาดินสอแล้วดินสอไม้อะดีที่สุดไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยมๆอะมึงจำได้ปะ
นี่ชอบใช้เลนเซอร์เพราะมันจะมีลายรอบๆปากกามันจะลงล็อกพอดีเลย
ใช่ใช่ เออแล้วยิ่งดินสอไม้ด้วยเนี่ยอะไรที่มันอย่างเงี้ยเนี่ยเรื่องเก่าๆเนี่ยเอ
แล้ว กอเก่งไม่เก่งนะคิดดูนะว่าเมื่อก่อนสามารถกอให้เป๊ะเพลงที่ฟังได้
อันนี้รอให้เป๊ะได้นี่เขาเป็นคนเกี่ยวกับเชี่ยวชาญเรื่องเพลงมากเออแล้วนั่งอยู่เงี้ย
เอาให้มันเป๊ะจำว่านี่มันหนาประมาณนี้แหละเพลงที่กูฟังไว้
เออเปิดมาปุ๊บโอ้ใช่เลยโหแม่งแบบอย่างกับจับวางแต่อย่าเริ่มเพื่อนๆอย่าลืมถ้าเทปยานเข้าตู้เย็น หายจริงโคตรแปลกเลยอ่ะ
ข้อคิดวันนี้ข้อคิดในวันนี้เทปยาแนวเข้าตู้เย็นนะ
เออ เทปยานเข้าตู้เย็น เดี๋ยวน้องๆเออกลายเป็นแบบเพี้ยกูต้องไปหาเทปที่ไหนมาให้ยานมันเนี่ยไม่มีอีกแล้วอ่ะ
กระดิกติ๊กโป๊ะ หาวิทยุฟังยังยากเลยทุกวันนี้
อืมแต่คลาสสิก
เอาจบจริงๆ
ไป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 อืมมาละอืม
เนาะ กับพวกเราเดี๋ยวลืมกดแชร์
อ๋อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยใช่ใช่ใช่ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาแล้วจริงๆแล้ววันนี้ไปก่อนกับทิ้งท้ายกับเพลง
ครึ่งใจ
ครึ่งใจของ Micky วันนี้ไปกันก่อนครับพวกเรา
อืม เอเอ reaction
Reaction ไปกันก่อนจ้าบ๊ายบาย ฉันมันก็
สมหน้า
เสียตังค์
<laughs>